กลับมาพบกันอีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตภาวะการเงินการลงทุน ปัจจัยที่มีผลกระทบ รวมถึงเทรนด์สำหรับการลงทุนโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ uobkayhian Fund ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้อาจจะมี สอง point หลักๆนะคะ ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐที่มีการฟื้นตัวได้ดีขึ้นจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะคะ ก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันค่ะ ความกังวลก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเรื่องของเฟดที่จะมีการประกาศเรื่องของ stress test วันนี้และไบเดนค่ะที่เพิ่มน้ำหนักในข้อจำกัดเรื่องการส่ง chip ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ หลังจากที่ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือ Consumer confidence กลับมาฟื้นตัวขึ้นค่ะ ประกอบกับยอดขายบ้านใหม่ที่ออกมามากกว่าคาดการณ์นะคะ จาก หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หลังนะคะ มาที่ เจ็ดแสนหกหมื่นสามพัน หลังก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมา ก็เป็นการบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยแม้ว่าจะเห็นการชะลอตัวลงบ้างค่ะ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงนะคะ แตะที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด จาก หนึ่งร้อยสี่ ที่คาดการไว้นะคะ และมากกว่าเดือนที่ผ่านมาที่ หนึ่งร้อยสอง นะคะ ก็ถือเป็นครั้งแรกในรอบปีเลยนะคะ และก็เป็นการสะท้อนว่าคนอเมริกันเนี่ยยังเชื่อว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังคงแข็งแกร่งโดยเฉพาะภาคแรงงานนะคะ และอาจจะเป็นการบ่งชี้ได้ว่า recession เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดในปีนี้ทำให้เม็ดเงินค่ะไหลกลับเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งค่ะ จากความคาดหวังว่าราคาหุ้นในปีนี้ค่ะจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่จะปรับตัวลดลงนะคะ ทั้งนี้ค่ะจาก Cross Asset Performance นะคะจะพบว่าตลาดหุ้นปรับตัวได้ดีมากเลยในเดือนมิถุนายนนะคะถ้าเทียบกับเดือนอื่นๆที่ผ่านมาและดอลลาร์ก็มีการอ่อนค่าลงค่ะ นักลงทุนทั่วโลกจับตาถ้อยแถลงของธนาคารกลางใหญ่วันนี้นะคะ ทั้งเฟดที่จะมีการรายงานตัวเลขของ Stress Test นะคะ แล้วก็คริสเตียนลากาดของ อี ซี บี นะคะ ที่ก็จะบ่งชี้เรื่องของดอกเบี้ยต่อไป รวมถึงธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ สำหรับ Stress Test ค่ะ นักวิเคราะห์นี่ยังคงเชื่อว่าธนาคารพาณิชย์ แล้วก็ที่เป็นธนาคารท้องถิ่นหรือ Regional Bank นะคะ จะสามารถผ่านตัวของ Stress Test ได้นะคะ แม้ว่าจะมีความเข้มงวดที่มากขึ้นนะคะ หลังจากการล่มสลายของธนาคารพาณิชย์ สี่ แห่งในต้นปีที่ผ่านมานะคะ และผลการทดสอบนี้ค่ะจะเป็นการเริ่มต้นนะคะในการดำเนินนโยบายที่จะส่งผลต่องบดุลของธนาคารนะคะ โดย Base three นั่นเองนะคะ ที่จะมีการปรับปรุงกฎระเบียบใหม่นะคะ และโดยเฉพาะในส่วนของ Capital นะคะ หรือเงินทุนค่ะ ว่ากำลังดูว่าจะต้องคงเงินทุนไว้เท่าไหร่นะคะ ในงบดุล หรือง่ายๆ คือธนาคารธนาคารเนี่ยอาจจะต้องมีการสำรองเงินที่มากขึ้นนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้กำไรเนี่ยลดลง ท่ามกลางตัวแปรที่สำคัญก็คือหากเศรษฐกิจมีความถดถอย อัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้นแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอสังหาดิ่งลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า ซึ่งธนาคารทุกแห่งนะคะ อาจจะต้องมีแผนในส่วนของเอ่อการ pay out นะคะ ในส่วนของ shareholder ในส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะคะ ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้ถือหุ้นนะคะ รวมถึงการจ่ายปันผลแล้วก็ buy back นะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามมาตรฐานของ Base ทรี นั่นเองค่ะ บาเคค่ะมีการชี้ว่าในปีนี้ค่ะ การเพิ่มเงินปันผลและ buy back จำนวนมากเนี่ยอาจจะ เกิดขึ้นในปีที่แล้ว แต่ในปีนี้เชื่อว่าจะน้อยกว่าปีอื่นๆนะคะ จากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจแล้วก็ความเข้มงวดของธนาคารกลางค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ เจ พี Morgan นะคะ ก็มีการบ่งชี้ว่าสถานการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสำหรับการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของ Base three ก็คืออาจจะต้องมีการเพิ่มเงินทุนสำรองที่เพิ่มขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะการจ่ายปันผลอาจจะมีไม่มากนะคะ อาจจะมีแต่ไม่มากนะคะ และอาจจะไม่ได้มีการ buy back หรือซื้อหุ้นคืนค่ะ ซึ่งแปดธนาคารใหญ่ที่สุดของสหรัฐนะคะกำลังกฎกำลังรอกฎระเบียบใหม่ของ Base three นะคะที่กำลังจะประกาศหลังจากที่มีการยกเครื่องทางการเงินตั้งแต่ปี สองพันแปด นะคะ ซึ่งกฎใหม่เนี่ยเป็นผลมาจากความล้มเหลวในธนาคารภูมิภาค สี่ แห่งจากต้นปีที่ผ่านมานะคะ ที่มีการล่มสลายลงไป ก็อาจจะต้องมาดูว่ากฎระเบียบเนี่ยเขาวางไว้เข้มงวดมากแค่ไหนค่ะ และประเด็นนี้ค่ะทำให้ตลาดเริ่มกลับมาให้น้ำหนักกับ Credit Tightening ที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อสภาพคล่องในการปล่อยสินเชื่อที่ตึงตัวมากขึ้นนะคะ ธนาคารกำไรกำไรของธนาคารค่ะอาจจะมีการลดลงจากเงินที่ต้อง buffer ในเรื่องของเงินสำรองมากขึ้น การซื้อหุ้นคืนลดลงนะคะ ซึ่งถือว่าก็เป็นปัจจัยที่มีนัยสำคัญต่อการลงทุน และอาจจะเป็นเหตุให้เฟดจะต้องพิจารณาสำหรับเรื่องดอกเบี้ยอีกครั้งค่ะ อีกหนึ่งความเสี่ยงนะคะสำหรับกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยเซมิคอนดักเตอร์ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะคะกว่า สามเปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกันค่ะหลังประกาศข่าวนี้ก็ฟิวเจอร์มีการปรับตัวลดลงมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะที่โดยที่ไบเดนค่ะมีการพิจารณาข้อจำกัดใหม่ในการส่งออกชิปนะคะไปยังจีนแล้วก็อีกหลายประเทศนะคะ โดยจะเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมค่ะ ทั้งนี้ค่ะไอการส่งชิปไม่ว่าจะเป็นจากผู้ผลิตของทั้ง NVIDIA เอ เอ็ม ดี หรืออะไรอื่นๆนะคะที่จะส่งชิปไปยังจีนแล้วประเทศอื่นๆเนี่ยต้องได้รับอนุญาตก่อน อย่างไรก็ตามค่ะทางกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐค่ะยังไม่ได้ยืนยันกับประเด็นนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าในการประชุม Summer Davos ของทางการจีนเมื่อวานนี้นะคะก็มีการบ่งชี้ว่าให้แยกแยะระหว่างการเมืองระหว่างประเทศกับการค้าของบริษัทนะคะ โดยประเด็นนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทในสหรัฐเนี่ยสูญรายได้ไปกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบนะคะท่ามกลางคริสตลากาศที่เมื่อวานนี้ก็มีการ hint นะคะว่ายังคงเดินหน้าในส่วนของความเป็น hawkish ต่อไปนะคะ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะส่วนมากยืนในแดนบวกนำโดยจีนและฮ่องกงค่ะ ทั้งนี้ค่ะนักลงทุนในเอเชียจับตาการเปิดเผยตัวเลข Chinese Industrial Profit นะคะหรือกำไรภาคอุตสาหกรรมของจีนนะคะ ซึ่งหากมีการชะลอตัวลงก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้รัฐบาลจีนเนี่ยต้องกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะ ค่าเงินในเอเชียค่ะมีการกลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะหยวนแตะ เจ็ดจุดสองสอง ต่อดอลลาร์นะคะ และเยนยืนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ส่วนเช้านี้เราเชื่อว่าตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยจะยืนในแดนบวกได้ตามตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ